ท่านประธานที่เคารพครับกับผมวิสาร เตชะธีรวัฒน์พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดเชียงรายครับ วันนี้ขออนุญาตหารือท่านประธานผ่านไปยังท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ เกี่ยวกับความล้มเหลวในการแก้ปัญหาวัคซีนที่มีการเลื่อนฉีดแล้วฉีดอีกนะครับท่านประธานครับที่สำคัญก็คือท่าน รัฐบาลไม่ได้บอกเลยว่าจะฉีดได้เมื่อไหร่วัคซีนยี่ห้ออะไรนะครับที่เป็นปัญหาหนักที่สุดก็คือทุกหัวระแหงทุกหย่อมหญ้านะครับณวันนี้เนี่ยคนป่วยก็ป่วยไปคนตายก็ตายไปขออนุญาตท่านประธานสไลด์นะครับณวันนี้เมื่อเดือนที่แล้วนี่นะครับเรามีคนป่วยเพิ่มขึ้นมาขณะนี้ยอด 200,000 แล้วครับมีผู้เสียชีวิตเกือบ 1,500 คนครับในเวลา1เดือนแค่นั้นเองนะครับท่านประธานครับสิ่งที่อยากจะเรียนท่านประธานไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีกับรัฐบาลก็คือณวันนี้เนี่ยครับท่านจะให้ฉีดเมื่อไหร่ก็มาทะเลาะกันเองอีกไม่ว่าจะเป็นสบคไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นกทมถึงเวลาแล้วเนี่ยครับท่านจะมาทะเลาะอยู่บนความตายของพี่น้องประชาชนเหรอครับ ผมว่ารัฐบาลอย่าเห็นชีวิตของคนไทยเป็นผักเป็นปลาที่สำคัญก็คือ คนไทยไม่ใช่ขอทานนะครับ ผมอยากให้ท่านประธานได้สื่อไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีว่าขณะนี้เนี่ยฮะให้พูดความจริงให้ทำเรื่องง่ายๆ ไม่ใช่เอาเรื่องยากเป็นเรื่องง่ายเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากแก้ปัญหาไม่ถูกจุดครับล้มเหลวทุกทางซ้ำซากน่าเบื่อแล้วก็แก้ปัญหาไปวันๆไม่สมกับเป็นผบ.ทบ.เลยครับท่านประธานครับสุดท้ายอยากจะขอท่านประธานว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ยครับมันเป็นผลพวงของการไร้ศรัทธาของพี่น้องประชาชนต่อรัฐบาลชุดนี้เพราะไม่สามารถจะแก้ปัญหาความอยู่รอดของประเทศได้ที่สำคัญก็คือทำให้ ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนต้องเสี่ยงชีวิต 20-40 คนที่ตายไปทุกวันทุกวันนะครับเป็นชีวิตของคนไทยที่ไม่มีโอกาสจะเลือกผิดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับมีคลิปให้เห็นว่าไฟเซอร์ก็มาแล้ว ซีโนฟาร์มก็มาแล้วอย่างเช่นสปป.ลาวเขาไม่เห็นจะยุ่งยากเหมือนเราเลยครับฝากท่านประธานว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญต่อความเป็นอยู่ชีวิตของประเทศไทยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ